เป็นเจ้าชายนิทรานานกว่า สามสิบห้า ปี นี่คือคำพูดสุดท้ายของผู้เป็นแม่ ยุทธนามุกดาสนิท ชื่อเล่นเงา ปัจจุบันเป็นศิลปินแห่งชาติ ก่อนหน้านั้นหลายปี เป็นผู้ช่วยผู้กำกับมือขวาของท่านมุ้ย หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล จากนั้นมีโอกาสออกมากำกับหนังเดี่ยวอย่างเต็มตัว ฝากผลงานกำกับดีๆไว้หลายเรื่อง เช่นทองปาน ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เทพธิดาบาร์ ยี่สิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เรื่องไฟนรกขุมโลกัน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม พอถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ไฟว์สตาร์โปรดักชั่น ต้นสังกัดของเขาได้เปิดไฟเขียว ให้เขากำกับหนังตลกโรแมนติก เรื่องเทพธิดาโรงงาน วางตัวพระเอกนางเอกไว้ก็คือ เกรียงไกรอุณหนันท์กับจารุณีสุขสวัสดิ์ และวางตัวพระเอกประกบอีกคน คือจตุพลภูอภิรมย์ แต่น่าเศร้ายังไม่ทันเปิดกล้อง ตุจตุพลก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตไปก่อน ทีมงานต้องหานักแสดงมาแทนอย่างเร่งด่วน มีหนุ่มวิศวกรจากขอนแก่นคนหนึ่ง ได้มาเข้าร่วมสมัครคัดเลือกเป็นนักแสดงด้วย ทันทีที่ยุทธนาเห็น ก็รู้สึกว่าคนนี้ใช่เลย และที่น่าขนลุก หนุ่มชาวขอนแก่นคนนี้มีรูปร่างหน้าตาคล้ายตุจตุพลภูอภิรมย์ พระเอกที่เพิ่งล่วงลับไปอย่างกับพี่น้องกัน หนุ่มวิศวกรคนนี้ชื่อ อโนเชาว์ยอดบุตร ชื่อเล่นเปียก เขาได้รับเลือกให้เล่นในหนังเทพธิดาโรงงาน พอหนังออกฉายปรากฏว่าเป็นหนังทำเงินอย่างมาก นอกจากแจ้งเกิดได้สำเร็จ เขายังสามารถคว้าตุ๊กตาทอง นักแสดงประกอบชายยอดเยี่ยม จากเรื่องนี้อีกด้วย เขากลายเป็นพระเอกเนื้อหอมชั่วพริบตา ระยะเวลาไม่ถึงสามปี เขาเล่นหนังถึงสิบเรื่อง นั่นก็คือ เทพธิดาโรงงาน สามอนง กตัญญูประกาศิต มายาพิศวาส เลขาคนใหม่ เทพบุตรสลัม เงินเงินเงิน เพชรตัดเพชร รักที่ต้องรอ และรักกันวันละนิดเป็นเรื่องสุดท้าย ชื่อเสียงกำลังโด่งดัง ทุกอย่างกำลังเป็นไปอย่างราบรื่นรุ่งเรือง แต่สุดท้ายวิบากกรรมก็ไล่ตามมาถึง ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เขาประสบอุบัติเหตุตกรถจิ๊บขณะกำลังถ่ายทำหนังเรื่องรักกันวันละนิดที่เชียงใหม่ ศีรษะฟาดพื้นอย่างแรง สมองกระทบกระเทือนอย่างหนัก ทำให้ร่างกายไร้ความรู้สึก ต้องนอนรักษาตัวเป็นเจ้าชายนิทรามานับแต่นั้น คุณแม่อำไพยอดบุตร เฝ้าดูแลลูกชายอย่างสุดห่วงใยใกล้ชิด ยาวนานถึง ยี่สิบเก้า ปี สุดท้ายท่านก็จากไปในวันที่ สิบหก เมษายน สอง พันห้าร้อยห้าสิบห้า และคำพูดสุดท้ายของผู้เป็นแม่ที่สั่งเสียไว้กับลูกผู้เป็นพี่สาวของเปียกอโนเชานั่นคือคำว่าอย่าทิ้งน้องนะ ดูแลเปียกแทนแม่ด้วย พี่สาวรับปากและดูแลเขาอย่างใกล้ชิดสุดความสามารถ จนถึงวินาทีสุดท้าย หลังจากนอนเป็นเจ้าชายนิทรานานกว่า สามสิบห้า ปี และแล้ววันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เปียกอโนเชาว์ยอดบุตรก็จากไปชั่วนิรันดร์สิริอายุ ห้าสิบเก้า ปี สองร้อยแปดสิบห้า วัน เขาเกิดวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยเอ็ด ที่จังหวัดขอนแก่น มีพี่น้อง แปด คน เป็นลูกคนสุดท้องของคุณพ่อเอื้อมและคุณแม่อำไพยอดบุตร เรียนจบวิศวกรรมศาสตร์จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น ก่อนเข้าวงการ เขาเป็นวิศวกรหนุ่มไฟแรงที่ขอนแก่นบ้านเกิดนั่นเอง หกเก้า Stories ขอรำลึกอาลัยมาณที่นี้ด้วยครับ